สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tefal Thailand อีกเช่นเคยนะคะ หลาย ๆ ครั้งที่เราคิดจะทำเมนูสุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นเมนูประเภทตุ๋นหรือประเภทสตู ก็มักจะล้มเลิกความคิดไป เพราะมีเวลาไม่มากพอ วันนี้ Tefal มีตัวช่วยในการประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ นี่เลยค่ะหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าจาก Tefal ที่จะช่วยให้เราทำอาหารได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น แถมยังเหมาะสำหรับมือใหม่หัดทำอาหารด้วยนะคะ มีมาด้วยกัน 2 ขนาดค่ะ รุ่นแรกคือ Tefal Turbo Cuisine รุ่น CY7558 มาพร้อมกับกำลังไฟ 1,090 วัตต์ ความจุทั้งหมด 5 ลิตร ความจุใช้งาน 3.2 ลิตร สามารถทำอาหารได้สำหรับ 2-3 คนค่ะ ส่วนรุ่นต่อมานะคะคือ Tefal Turbo Cuisine Maxi รุ่น CY7778 กำลังไฟ 1,200 วัตต์ ความจุทั้งหมด 7.6 ลิตร ความจุใช้งาน 5 ลิตร สามารถทำอาหารได้สำหรับ 4-5 คน โดยนอกเหนือจากเรื่องขนาดแล้วทั้ง 2 รุ่นก็จะมีสเปคอื่น ๆ ที่เหมือนกันเลยค่ะ หม้ออัดแรงดันไฟฟ้า Tefal เป็นนวัตกรรมใหม่ของหม้อ ที่ใช้เทคโนโลยีในการทำอาหารด้วยแรงดันที่มีความปลอดภัยสูง สูงสุด 70 กิโลพาสคาล ซึ่งอุณหภูมิภายในหม้อจะสูงกว่า 100 องศาเซลเซียส ทำให้ปรุงอาหารให้อร่อยนุ่มเข้าเนื้อได้ในเวลาไม่นาน ประหยัดเวลาในการทำอาหารได้สูงสุดถึง 3 เท่า ลืมการทำอาหารที่ต้องใช้เวลานานเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปได้เลยค่ะ แถมยังทำเมนูที่หลากหลายอย่างเมนูต้ม ผัด แกง ตุ๋น หรือแม้แต่การหุงข้าว ก็ทำได้ในหม้อเดียว นอกจากนี้เครื่องนี้ยังมีดีที่ใช้งานง่ายมาก สะดวกสบายสุดๆ เพราะไม่ต้องคุมไฟเอง ไม่ต้องคอยเฝ้าหน้าเตาร้อนๆ คนทำอาหารไม่เป็นก็สามารถทำได้ง่าย ๆ มี 10 โปรแกรมทำอาหารอัตโนมัติให้เลือกใช้ ตั้งแต่สตู ซุป เซียผัด นึ่ง อบ ตุ๋นซูวี หุงข้าว โยเกิร์ตขึ้นรูปขนมปัง ข้าวต้ม และโหมดตั้งค่าเองค่ะ และสามารถตั้งเวลาทำอาหารล่วงหน้าได้สูงสุด 12 ชั่วโมง พร้อมระบบอุ่นต่อเนื่องอัตโนมัติสูงสุดถึง 24 ชั่วโมงเลยค่ะ หม้อชั้นในมีรูปทรงกลม เอกสิทธิ์เฉพาะ Tefal ช่วยให้หมุนเวียนความร้อนได้อย่างเหมาะสม อาหารสุกทั่วถึง อร่อยนุ่มฟูยิ่งขึ้น ตัวหม้อเคลือบสารกันติดทำให้ทำความสะอาดได้ง่าย อาหารไม่ติดหม้อให้รำคาญใจเลยค่ะ เวลาที่เราจะทำเมนูตุ๋นให้เนื้อสัตว์มีความนุ่มเปื่อยก็ต้องใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมล่ะคะ แถมเรายังต้องคอยควบคุมอุณหภูมิของน้ำไม่ให้เดือดมากจนเกินไปจนน้ำเหือดแห้งไปซะก่อน หม้ออัดแรงดันไฟฟ้าจาก Tefal จะเข้ามาเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไง มาลองดูกันนะคะกับเมนูต้มหัวไชเท้ากระดูกหมูค่ะ เมื่อได้ส่วนผสมต่างๆแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆ เริ่มจากนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปในหม้อ และเริ่มเมนูง่ายๆ ด้วยปุ่มหมุนเพียงปุ่มเดียว หรือจะปรับเวลาก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็กดปุ่มเริ่มได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เมื่อเราได้ยินเสียงแจ้งเตือนของอาหารเสร็จแล้ว เราก็แค่กดปุ่มปล่อยแรงดัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ สะดวกสบายกับการทำอาหารได้แบบไม่ต้องคุมไฟ ไม่ต้องคอยเฝ้าหน้าเตาแบบนี้ ก็มีเวลาจอยๆกับซีรีส์ที่ดูค้างไว้ต่อได้เลยค่ะทำอาหารแบบตัวแม่สบายเกิน หลายคนที่เคยใช้หม้ออัดแรงดันปรุงอาหารก็มักจะกลัวและต้องระวังไอน้ำที่จะพวยพุ่งออกมา แต่หม้ออัดแรงดันไฟฟ้าจาก Tefal มาพร้อมกับความปลอดภัยสูง ปล่อยแรงดันของไอน้ำด้วยการกดปุ่มง่ายๆเพียงปุ่มเดียว โดยไม่ต้องกดค้าง และออกแบบมาให้อยู่ห่างจากวาล์วปล่อยแรงดัน จึงสามารถลดโอกาสการสัมผัสไอน้ำร้อนๆได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อครบเวลาจากเมนูที่เราเลือกก็จะมีสัญญาณเตือน เราก็กดแค่คลิกเดียวได้เลยไม่ต้องกลัวค่ะ แล้วก็รอให้แรงดันออกจากหม้อจนหมด จึงค่อยเปิดฝานะคะ สุกพอดีเลยค่ะ หัวไชเท้าก็เป็นสีใส ส่วนกระดูกหมูก็ดูเปื่อยนุ่มน่าทานมากเลยค่ะ เรามาลองเทียบกันดูนะคะ ต้มหัวไชเท้ากระดูกหมูที่ใช้วิธีต้มแบบธรรมดากับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้า เมื่อทำในเวลาที่เท่ากัน นี่คือผลลัพธ์ค่ะ หม้ออัดแรงดันไฟฟ้าจาก Tefal ทำให้กระดูกหมูนุ่มเปื่อยกว่าแบบต้มธรรมดาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้น แถมเมนูที่ได้ก็ออกมาดูดีและน่ากินมากๆเลยค่ะ และสำหรับคนที่กังวลว่าไม่รู้จะซื้อหม้อไปทำเมนูอะไรดี เรามีสูตรอาหารในรูปแบบออนไลน์ให้สแกนดูกันได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบ Tefal Thailand และอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา Tefal Thailand ค่ะ